ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมานะครับรีวิวนะครับผมนะครับเป็นชุดไขควงและดอกสว่านร้อยชิ้นนะครับของ BOSCH นะครับหรือว่ารุ่น X-LINE ร้อย นั่นเองนะครับผมนะครับครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับว่าภายในชุดเนี่ยจะประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับผมนะครับก็ก่อนอื่นผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้สักนิดนึงนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมนะครับอันนี้ก็เป็นกล่องใหม่ๆเลยนะนะครับ ครับภายในกล่องนะครับก็จะมีดอกครบเลยนะครับผมมีทั้งดอกเจาะปูนเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับผมแล้วก็เป็นดอกใบพายนะครับผมนะครับแล้วก็มีในส่วนของโฮซอรูใหญ่ด้วยนะเดี๋ยวเรามาไล่กันดูว่ามีขนาดไหนบ้างนะครับแล้วก็มีในส่วนของอดอกไขควงเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะครับผมไขควงแฉกเนี่ยจะมีให้ทั้งหมดสิบดอกนะครับแล้วก็เป็น ไขควงแฉกที่เป็นรหัส พี แซด นะครับอีกสิบดอกนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นไขควงแบนนะครับผมให้อีกประมาณหกดอกนะครับผมนะครับแล้วก็เป็นดอก torque นะครับเป็นดอกไขควง torque เนี่ยครับให้มาทั้งหมดสิบดอกเหมือนกันนะครับเป็นเบอร์ สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สี่สิบนะครับผมนะครับแล้วก็จะมีลูกบล็อกให้ด้วยครับลูกบล็อกก็จะมีห้ามิลหกมิลเจ็ดมิลแปดมิลเก้ามิลสิบมิลนะครับผมแล้วก็สิบเอ็ด สิบสามมิลนะครับผมนะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์นะครับเป็น extension ต่อให้อีกหกสิบมิลนะครับเดี๋ยวจะแกะให้ดูว่าเป็นยังไงนะครับผมมีระดับน้ำให้ด้วยนะในกล่องนะครับแล้วก็มีตัวขันนะครับเป็นสกรูไดเวอร์ที่ใช้มือขันนะนะครับให้หนึ่งอันนะสามารถปรับงอได้ด้วยนะตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในของจริงกันว่าเป็นยังไงนะครับผมตัวกล่องเวลาเปิดก็คือจะเป็นคลิปล็อกแบบนี้นะครับ นะครับก็ค่อนข้างที่จะสะดวกเวลาใช้งานนะครับผมเปิดมาก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับผมนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะไล่จากด้านบนก่อนนะครับด้านบนเนี่ยที่เขาให้มานะครับอ่าตัวนี้จะเป็นอะแดปเตอร์นะ นะครับ ไม่ใช่สิเขาเรียกว่าเป็นที่เก็บนะครับเป็นที่เก็บของตัวบล็อกนะครับจะเห็นได้ว่ามีตั้งแต่นะครับเบอร์นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดแล้วก็สิบสามนะครับผมเนื้องานก็ค่อนข้างโอเคเลยนะนะครับผมนะครับก็มีประมาณนี้นะครับในหนึ่ง หนึ่งชุดก็จะมีทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดเบอร์นะครับผมอยู่ในนี้นะนะครับต่อมานะครับตรงนี้นะครับสามารถที่จะเปิดออกมาแบบนี้ได้นะครับเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้เราหยิบนะครับตัวดอกมานะครับมันจะหยิบมาได้เป็นแถวแบบนี้เลยนะอันนี้ก็เป็นในส่วนของชุดดอก ดอกไขควงนะดอกสี่แฉกนะครับที่เป็นรหัส พี แซด นะเห็นไหมฮะจะมีให้ทั้งหมดสิบเบอร์เลยแบบนี้นะครับตามนี้เลยนะนะครับก็สามารถเอาไปใช้ไขได้อย่างครบครันแล้วนะสำหรับเบอร์สี่แฉกแบบนี้นะสี่แฉกแบบนี้มันจะมีร่องตรงข้างๆนี้เพิ่มขึ้นมาครับมันจะไม่เหมือนกับสี่แฉกธรรมดานะนะครับถ้าเป็นรหัสที่เป็นสี่แฉกเนี่ยที่เป็นเบอร์ พี เอช ธรรมดาเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะ นะครับอันนี้คือเป็น พี เอช ธรรมดาเนี่ยครับก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าเขาจะไม่มีร่องขึ้นมาระหว่าง ฟันของสี่แฉกอันนี้นะครับจะไม่มีฟันขึ้นมานะ นะครับมันจะเป็นแบบเกลี้ยงๆไปเลยถ้ามองตรงนี้ก็จะเป็นรูปเป็นรูปเครื่องหมายกากบาทนะครับเป็นรูปเครื่องหมายบวกก็จะมี พี เอช ศูนย์ พี เอช หนึ่ง พี เอช สอง พี เอช สาม นะครับผมนะครับไล่กันไปเลยนะก็สังเกตว่าหัวเนี่ยมันจะค่อยๆใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผมนะครับอันนี้ก็ในส่วนของอดอกไขควงนะครับ มีให้ทั้งหมดสิบตัวเหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้จะเป็นในส่วนของไขควงแบนนะดอกไขควงแบนก็จะมีหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก หกตัวนะครับผมจะมีตั้งแต่ เอช สี่ ถึง เอช เจ็ด นะครับผมนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของหกเหลี่ยมนะหกเหลี่ยมก็จะมีให้ตั้งแต่ เอช สาม เอช สี่ เอช ห้า เอช หก นะครับเบอร์สาม สี่ ห้า หกนะครับสี่ตัวนี้เนาะต่อมานะครับต่อมาก็จะมีในส่วนของอดอกที่เป็นหัว Torx นะครับผมนะครับหรือว่าเขาเรียกว่าดอก ดอกดาวไหมผมก็เรียกไม่ถูกนะแต่ผมเรียก Torx นะหัว Torx นะครับแบบนี้นะครับหัว Torx เนี่ยในชุดเขาจะมีตั้งแต่ ที สิบ นะครับ ที สิบ จะมีให้สองตัวนะแสดงว่าใช้เยอะนะครับผม ที สิบห้า สองตัวนะครับ ที ยี่สิบ สองตัวแล้วก็ ที ยี่สิบห้า สองตัวแล้วก็ ที สามสิบ กับ ที สี่สิบ อย่างละตัวนะครับอ่ะต่อมาจะนะครับจะเป็นในส่วนของตัว extension นะครับก็คือว่าเป็นตัวที่เอาไว้เสียบกับอ่าไขควงกระแทกนะครับหรือว่า impact driver นะครับผมไขควงกระแทกเนี่ยเขาจะเป็นหัวเฮกแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแล้วก็จับนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้สามารถไปต่อได้นะครับผม ต่อเข้ากับหกเหลี่ยมหรือว่าเป็นบล็อกเป็นอะไรที่เขาแถมมาได้นะครับเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับผมถ้าเราไม่ใช้เออไขควง impact นะครับผมแล้วก็ใช้เป็นสว่านแบบนี้ก็ได้ก็จับได้เหมือนกันนะครับ สว่านก็คือจับไปปกติเลยนะครับเนี่ยก็สามารถ สามารถจับได้เหมือนกันนะครับหัวก็มันก็จะวิ่งตรงเหมือนกันเห็นไหมฮะ ก็คือสามารถใช้งานร่วมกันได้นะครับทั้งสองแบบเลยนะเอาไปประยุกต์ใช้ได้นะครับมันไม่จำเป็นว่าเราต้องมีเป็น impact เลย Impact Driver อย่างเดียวนะครับคือเราใช้เป็นสว่านไขควงเอามาใช้งานก็ได้นะครับผมต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดอกสว่านนะครับ ตรงนี้นะครับดอกสว่านนะครับเขาก็จะเอาขึ้นมาได้แบบนี้นะเนี่ยสามารถพับออกมาแล้วก็หยิบดอกมาใช้ได้ดอกเนี่ยจะมีเยอะมากเลยนะดอกสว่านจะมีให้เยอะมากเลยนะครับดอกสว่านเนี่ยจะมีตั้งแต่เบอร์หนึ่งมิลเลยนะหนึ่งมิล หนึ่งจุดห้า สอง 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 สองมิลเนี่ยจะให้มาสองดอกนะครับผมแล้วก็เป็น สองจุดห้า สามมิลสองดอก สามจุดห้า สี่มิลสองดอก สี่จุดห้า ห้ามิล ห้าจุดห้า หกมิลแล้วก็ หกจุดห้า เจ็ดมิลนะครับแปด แปดมิลแล้วก็สิบมิลนะครับผมดอกสีทองอันนี้จะเอาไว้เจาะเหล็กนะครับอย่างเดียวเลยนะนะครับไปเจาะเหล็กหรือว่าเจาะเป็นแบบอลูมิเนียมอะไรเงี้ยก็ใช้ดอกสีทองนี้ได้เลยนะครับผมนะครับดอกจะเขียนไว้เลยว่า High Speed นะก็คือเอาไว้เจาะเหล็กนะครับซึ่งดอกแบบนี้ผมผมมีอยู่ชุดหนึ่งก่อนหน้าที่ผมจะมีชุดนี้นะผมซื้อชุดนั้นมาใช้อยู่ สี่ห้า ปีครับดอกมันก็ยังคมเหมือนเดิมนะครับคือมันโคตรแข็งครับแข็งมากเลยนะครับก็ถือว่าคืองานมันดีเนี่ยเขาชุบเนี่ยจะสังเกตเนี่ยมันจะมีส่วนที่เขาชุบมาแล้วนะครับเนี่ย ก็คือตรงนี้จะแข็งมากนะครับผมนะครับถ้าใครเคยใช้ BOSCH จะรู้ว่าดอกเขาดีจริงๆนะครับผมนะครับโอเคนะครับ ในส่วนของดอกเจาะเหล็กก็ผ่านไปนะครับผมต่อมานะครับในส่วนของดอกเจาะปูนนะครับเจาะปูนเนี่ยเขาจะมีให้ทั้งหมดนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเบอร์นะครับตั้งแต่เบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้านะครับแล้วก็ ห้าจุดห้า เบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดนะครับทั้งหมดจะมีเบอร์เท่านี้นะและแล้วก็ตัวดอกเจาะปูนของเขาเนี่ยจะเป็นดอกลักษณะกลมแบบนี้นะเอาไว้ใช้ร่วมกับสว่านกระแทกของ BOSCH ได้นะครับ นี่นะก็คือใส่จับเข้าไปแบบนี้ได้เลยนะครับ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็น ที่เป็นโรตารี่จะไม่ได้นะถ้าหัวหัวโรตารี่จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับผมนะครับก็ก็สามารถใช้ได้ นะครับ ก็เอาไปเจาะกระแทกได้เลยนะครับผมนะครับต่อมานะครับก็จะเป็นในส่วนของดอกเจาะไม้นะ เจาะไม้จะเป็นชุดนี้ครับ จะมีให้ตั้งแต่เบอร์สามเหมือนกันนะครับเบอร์สามเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกเบอร์เจ็ดเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบครับผมนะครับดอกเจาะไม้เขาจะเป็นลักษณะหัวแหลมๆแบบนี้นะครับเนี่ยแบบนี้เนาะนะครับแล้วก็ขอบข้างจะคมมากนะครับเวลาที่เขากินไม้นะครับเนี่ย นะครับ อดอกเจาะไม้ก็ต้องเจาะไม้นะอย่าไปใช้เจาะเหล็กเจาะอะไรนะครับเพราะว่าเดี๋ยวหัวมันจะเสียนะครับผมนะครับใช้ให้ถูกงานนะครับผม ต่อมานะครับที่ สำคัญมากเลยนะครับ เวลาที่เราใช้พวกเจาะเหล็กเจาะอะไรครับมันจะมีขี้เหล็กขี้เหล็กอยู่ตรงรอบๆเวลาที่เราเจาะเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นหัวนะครับที่เอาไว้คว้านขี้เหล็กออกนะให้มันไม่มีขี้เหล็กในขอบร่องขอบเขาเรียกอะไรเนี่ยเวลาเจาะรูมันตรงขอบของรูมันจะเป็นแบบเหมือนขี้เหล็กขึ้นมาครับเอาเนี้ยใส่นะครับ สว่านแล้วเราก็หมุนลงไปตรงที่รูที่เราเจาะครับมันก็จะช่วยไปเหมือนกับว่าไปกวาดเอาขี้เหล็กออกมานะครับเนี่ยเอาไว้เก็บงานเนาะนะครับก็มีให้ด้วยนะถือว่าใส่ใจรายละเอียดมากๆนะครับผมครับแล้วด้านบนนะมีของแอบไว้อยู่นะไอตัวนี้ใสๆนะมันอยู่ตรงนี้นะอยู่ข้างล่างข้างล่างแผงข้างหลังนี่นะข้างหลังข้างหลังแผงนะครับจะเป็นเหมือนเพจแล้วก็มีเบอร์อยู่นะครับอันเนี้ยอันนี้คือผมไม่รู้ว่าเอาไว้ทำอะไรนะแต่ที่ผมเข้าใจตอนนี้เลยนะผมเข้าใจว่าเอาไว้วัดดอกสว่านครับผมนะครับหมายถึงว่าเอาดอกสว่านใส่ไปปุ๊บถ้าใส่ช่องไหนพอดีก็คือดอกนี้เป็นเบอร์นั้นนะครับผมนะครับนี่นะเป็นแบบนี้มีมาให้ด้วยนะครับหรือว่าอาจจะเอาไว้ mark รูเหรอ เอาไว้ mark ไหมเอาไว้ mark รูก่อนเจาะอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะนะครับถ้าพี่ๆท่านไหนรู้นะ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมไอตัวเนี้ยครับเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของแผงด้านล่างอันนี้นะครับแผงด้านล่างในที่เราเห็นเลยนะครับก็จะมีระดับน้ำครับแบบนี้เนาะนะนะนะครับผม ตัวงานระดับน้ำจะเป็นพลาสติกนะครับผมนะครับ พลาสติกนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ในส่วนของระดับน้ำนะครับผมนะครับแล้วก็มีอันนี้โอเคนะครับอันนี้นะครับจะเป็นไฟฉายนะเนี่ยครับ ไฟฉายให้หนึ่งอันนะครับใส่ถ่านต้องใส่ถ่านนะนะครับไฟฉายเนี่ยมันจะมีด้านที่เป็นอ่าหลอดไฟนะ อ่าไม่ต้องไปแกะนะครับผมแกะไปแล้วมันไม่ได้นะแกะด้านท้ายนะคือเขาซ่อนงานเนียนมากผมแบบมองไม่เห็นรอยต่อเลยเนี่ยมองไม่เห็นเลยนะครับคือต้องถอดจากด้านหลังนี้นะแล้วมันจะมีช่องให้ใส่ถ่านนะครับผมนะครับเป็นถ่าน สาม เอ หนึ่งก้อนนะครับเนี่ยตามในรูนี้เลยนะ นะครับ ครับนี่ก็เป็นในส่วนของไฟฉายนะแบบนี้เนาะครับในส่วนต่อมานะครับจะเป็น driver ครับ driver ที่เราใช้มือขันนะตัวนี้สามารถที่จะงอนะครับขันเพื่อให้เกิดแรงบิดได้นะครับผมนะครับแล้วก็มีตัวนี้เอาไว้หมุนฟรี นะครับฟรีฟรีไขเข้ากับไขออกได้นะครับแล้วก็สามารถล็อกตรงกลางได้ด้วยนะครับผมนะครับ เราสามารถเอาตัว นะครับอะแดปเตอร์ที่เขาแถมมาให้นะครับเอามาต่อแล้วก็ต่อเป็นหัวบล็อกได้นะครับนะครับสามารถต่อเป็นหัวบล็อกแบบนี้ได้คือทุกอย่างสามารถประยุกต์ใช้ด้วยกันได้หมดนะครับเนี่ยเห็นไหม เราจะไขเบอร์ไหนแล้วก็หยิบในชุดมาใช้ได้เลยนะ อ่ะนะครับในส่วนของไขควงก็จบไปนะครับผมนะครับ ต่อมานะครับในส่วนของดอกใบพายนะครับ จะมีให้ตั้งแต่เบอร์สิบหกนะครับ ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสามจะมีให้ทั้งหมดสามเบอร์นะครับผมดอกใบพายก็จะเป็นแบบนี้ครับเอาไว้เจาะแบบไม้รูใหญ่ๆครับเนี่ย ดอกใบพายครับ นะครับก็ประมาณนี้นะนะครับ ต่อมานะครับเป็น hole saw นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเอาไว้ยึดกับดอก hole saw นะครับตัวเนื้องานนะครับผมผมบอกได้เลยว่า คือเนี้ยบนะครับดีเลยอะครับเพราะผมเคยมีชุด hole saw ที่ผมซื้อเป็นแบบชุดละร้อยกว่าบาทอะคือตัวจับตัวอะไรมันไม่ไม่เขาหล่อมามันไม่คมแบบนี้นะนะครับแล้วก็เวลาที่เราจับดอกอะ เนี่ยครับเวลาที่เราจับดอกอะมันจะแบบ ไม่ค่อยแน่นนะครับแล้วก็โยกเยกนะครับผมนะครับแต่ดูของ BOSCH ครับของ BOSCH นี่จะแบบฟิตพอดีเลยนะเนี่ยครับ นะครับ คือทำมางานโอเคเลยอ่ะเนี่ย เนี่ยครับพอดีเลยนะครับเนี่ยครับคือใส่เข้าไปแล้วมันก็จะฟิตเลยนะครับนี่ครับมีให้ทั้งหมดสี่ดอก นะครับมีให้ทั้งหมดสี่หัวแบบนี้เลยนะครับ นะครับก็ประมาณนี้นะอ่าต่อมาสุดท้ายท้ายสุดนะครับอยู่ตรงด้านนี้นะตรงนี้นะครับไม่ไม่แน่ใจว่าเห็นไหมนะครับ นะครับ อ่ะอยู่ตรงนี้นะครับแอบไว้อยู่ตรงช่วงนี้นะนะครับจะเป็นตัวที่เป็นตั้ง stop เขาเรียกอะไรดีเวลาดอกสว่านนะครับเวลาที่เราจะจำกัดความลึกนะครับเอาตัวเนี้ยไว้ตั้ง stop หรือว่าตั้ง limit ของความลึกนะครับดอกสว่านได้นะครับผมนะเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับแบบนี้นะแต่ว่าผมต้องการให้ความลึกเนี่ยแค่ประมาณนิ้วเดียวนะครับเราก็เอาตัวนี้มาใส่เข้าไปนะแล้วก็เอาหกเหลี่ยมล็อกนะครับผมนะครับแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกขนาดของวงแหวนให้ใกล้เคียงกับตัวดอกนะครับผมเนี่ยเราก็ต้องเลือกนะให้มันแบบว่ารูมันใกล้เคียงกันนะครับก็ใส่เข้าไปนะ เนี่ยครับสมมติว่าผมต้องการนิ้วนึงใช่ไหมเนี่ยผมก็เอาเนี้ยไปล็อกไว้นะครับ เนี่ยครับมันก็จะเป็นแบบนี้เวลาเราเจาะเข้าไปถึงตรงไอตัววงแหวนอันนี้มันก็จะ คือเจาะไม่เข้าครับพูดง่ายๆคือเอาไว้หยุดความลึกนั่นเองนะครับผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะให้มาทั้งหมดสี่เบอร์นะครับก็คือเบอร์สามเบอร์ห้าเบอร์แปดแล้วก็เบอร์สิบนะครับเป็นมิลนะหน่วยเป็นมิลนะครับผมก็เอาไปเลือกใช้กันได้นะครับผมนะครับก็อันนี้ก็ดีนะก็ถือว่าละเอียด ทีเดียวนะครับแล้วก็อุปกรณ์ที่ให้มาค่อนข้างที่จะครบแล้วนะครับในส่วนของเอ่อความอเนกประสงค์นะครับก็สำหรับชุด ไขควงและดอกสว่านนะครับร้อยชิ้นของ BOSCH ตัวนี้นะครับหรือว่า X-LINE 100 นะครับผมนะครับก็ถือว่าอเนกประสงค์ทีเดียวนะสามารถเอ่อได้ทั้งเจาะทั้งไขนะครับในส่วนของงานเจาะปูนเจาะไม้เจาะเหล็กนะครับมีดอกสว่านให้ครบแทบทุกเบอร์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับแล้วก็มีในส่วนของลูกบล็อกให้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็มีดอกใบพายอะไรให้ครบครับสำหรับชุดนี้นะผมว่าคุ้มทีเดียวนะครับผมนะครับเพราะว่าอันนี้คือผมเอามาใช้เนี่ยก็แทบครบหมดแล้วนะ ดอกสว่านอะไรเงี้ยก็ใช้อยู่ในงาน d.i.y. ที่ผมทำทั่วๆไปเนี่ยแทบครบแล้วนะครับผมไม่ว่าจะไม้เหล็กปูนเนี่ยก็เจาะได้หมดจะเป็นงานไขก็มีดอกสว่านดอกไขควงอะไรให้พร้อมแล้วนะครับผมนะครับก็ ลองดูนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่แบบกำลัง หาข้อมูล เจ้าชุดเครื่องมือร้อยชิ้นตัวนี้อยู่นะหรือว่า BOSCH นะครับหรือว่า BOSCH X-LINE 100 ชุดนี้อยู่นะครับผมนะครับก็ลองดูคลิปผมเป็น guideline ได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะยังไงผมก็ฝากกดติดตามสักนิดนึงนะครับผมนะครับแล้วเดี๋ยวไงเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวยมากเลยนะครับ จัดไปเลย